ปกาเกอะญอประชากรมีเป็นหลายหลายล้านอ่ะ แต่ถ้าทำเล็กๆ เวลาทำให้เขาดูถูกมันทำทำไมอ่ะเนาะ ทำต้องทึ่งสิ ทำมันต้องใหญ่ดิ ปกาเกอะญอมันต้องที่ผ่านมาเหมือนกับว่าบางครั้งคนอื่นเขามองในแง่ลบอ่ะ ดูถูกเหยียดหยาม ถ้าทำเล็ก ถ้าคนอื่นเหยียดหยามเพราะการลงมือของเราเนี่ยมันอับอายเขานะ มันก็เลยว่าตรงนี้จะต้องกู้ชื่อ สร้างชื่อให้ปกาเกอะญอ มันก็ต้องทำใหญ่ และอันที่หนึ่งก็คือทำใหญ่เหตุผลว่าแรงบันดาลใจก็คือต้องมันเป็นศูนย์ปกาเกอะญอ อันที่สองเนี่ย ตัวเองก็เป็นปกาเกอะญอ ถ้าจำคำพูดของพระครูโกสิตปริยัติยาภรณ์ อดีตรองอธิการ ท่านปลัดสุชาติไม่ทำ ถ้าปกาเกอะญอไม่ทำปกาเกอะญอ และใครจะทำเพื่อปกาเกอะญอล่ะ ถ้าปกาเกอะญอไม่รู้ และใครจะมารู้ดีกว่าปกาเกอะญอล่ะ ก็เลยว่าตัวเองเป็นปกาเกอะญอ จะประสบการณ์ความรู้ที่สะสมมาทั้งชีวิตอ่ะ จะต้องมาถูกถ่ายทอดที่นี่ อันที่สามนี่ก็คือ เขาบอกว่ามันเป็นวัด มจร อ่ะ เราเป็นเจ้าหน้าที่ มจร แล้วก็ มจร มันสร้างผู้บริหารระดับสูงสุดก็มาเนี่ย ทำเล็กไม่ได้แล้ว อยากจะอยู่แบบเสื้อตัวเดิมครับครับอย่างที่ท่านพระพรหมบัณฑิตเราอยู่ไม่ได้แล้ว มันต้องตัวใหญ่เปลี่ยนเสื้อใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อทำอะไรให้มันแบบ ให้มันใหญ่ๆอ่ะ อลังการไปเลยในความรู้สึกของคนบนดอย ชาวบ้านที่นี่ก็แปลก ที่ห้วยบงมันอยู่มา 30 ปี ศาลาโทรมๆเมื่อก่อนน่ะ วันแรกที่มาเนี่ยอาตมาวางผังทำประชาคมไม่ผ่านนะ เพราะว่าปี 39 นะอาตมาเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งที่นี่มีปัญหามาก มาอยู่ 72 วัน ขีดปฏิทินทุกวัน คืออยู่แต่ตัวใจไม่อยู่อะ เพราะว่าสมัยนั้นไปอยู่ที่ห้วยบงเหมือนกันแต่ที่แม่ออน อาคารก็ไม่เสร็จ แล้วก็อยู่จนชาวบ้านมีความรักความสามัคคีกันเราหนีอะ ชาวบ้านนี่เอาอะไรนะ พานมานิมนต์เรา 5,000 เราไม่อยู่ แต่วันที่ มจร บอกว่าให้มาทำประชาคม เขาไม่เซ็น เหตุผลว่าถ้าหากว่าท่านมาเหมือนปี 39 เนี่ยมาทำไม มันหลอกให้ชาวบ้านดีใจ ถึงเวลาจะไปก็ไปไม่ฟังเสียงชาวบ้าน เราบอกว่าไม่ เราไม่ได้มาอยู่ แต่ มจร กับคณะสงฆ์มาสร้างให้เนี่ย พูดทั้งคืนไม่ยอมเซ็น เขาเซ็นพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ไปเสนอให้รองอธิการบดี ก็ลงมือทำกัน แล้วก็ให้ออกแบบในวิศวะของ มช. นะ ดร.ปุ่นนะ ออกแบบเสร็จแล้วก็โอ้โหเถียงกัน คนนั้นก็จะเอาอย่างนี้ ความที่มันจะได้มันเถียงกัน สุดท้ายก็ออกแบบเสร็จมาพูดที่นี่ ชาวบ้านก็บอกว่า ตุ๊ สิ่งที่เขียนในแผนว่าไว้ทั้งหมดในชาตินี้มันจะเห็นไหม อุโบสถอยู่ตรงนี้ศาลาบาทอยู่ตรงนี้ วัดคนอื่นเนี่ยเสาแค่มากที่สุด20 ถึง 30 ต้น แต่ที่นี่แค่ศาลาบาท108 ต้น มันมีที่ไหนบนดอย เขาก็ไม่เชื่อ ตรงนี้จะเป็นลานธรรมตรงนี้จะเป็นบ่อตรงนี้จะเป็นบ้านปกาเกอะญอตรงนี้จะมีพระเจ้าทางใจตรงนี้จุติเจ้าวาดตรงนี้โรงครัวตรงนี้นะเขาไม่เชื่อหรอก ทำมา30 ปี มันไม่เกิดอ่ะถ้าจะมาพูดดีอะไรเวลานี้ ชาวบ้านไม่เชื่อ แต่เลยบอกว่า เกิดไม่เกิดไม่รู้แต่ถ้าพระมาอยู่ที่นี่นะ ขอให้ได้ช่วยและลงมือช่วยกันนะ พอสุดท้ายก็ออกมาเป็นหลังหลังหลัง อย่างหลังเนี่ย หาเสาตรงมันเป็นไม้รากอะต้นราก บ้านละ3 ต้น เราก็ไปช่วยกัน ถามตู้จะเอาเสามาทำอะไรเยอะแยะ มาถึงเราก็ใส่ไม่ทำแล้วก็ถามอีก วันที่วัดขุดหลุมเขาก็ถามอีก จนวันที่ขึ้นโครงปุ๊บเลย มีงานกฐินผ้าป่าเราเอาแสลนไปปิดเขาก็มากินข้าว ว่าเห็นหรือยังคือประโยชน์ แล้วก็มีหลังโคหลังคาเมื่อก่อนมันโล่งหมดเลย ก็เลยมาวาดภาพตรงนี้อ๋อรู้หมดแล้ว คือคำตอบมันอยู่ในฝาผนังหมดแล้ว วันที่เขาถามเราไม่พูด เสร็จไม่เสร็จถ้าเขาไม่ช่วยก็ไม่เสร็จ เขาช่วยกันถึงเสร็จ